สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาอัปเดต คลิปนะฮะไม่ใช่อัปเดตเกมนะฮะก็จะอัปเดตอย่างที่บอกคือ จากอะไรที่เราเคยอัปเดตยิบๆย่อยๆไปเนี่ยเราก็จะมาอธิบายรวมทีเดียวอีกทีหนึ่งนะฮะเผื่อคนแบบไม่ได้ติดตามเป็นช่วงๆนะฮะจะได้รู้ว่าอ๋ออันเนี้ย มันทำอย่างนี้นี่เอง มีหน้าล่ะมันมีไว้ทำไมนึกไหมครับ นะเราก็จะพยายามอัปเดตให้เข้าใจง่ายๆในฟังก์ชันที่เราเขียนขึ้นมานะฮะ ให้ในการช่วยเล่นให้มัน น่าเล่นมากขึ้นมีอะไรน่าเล่นมากขึ้นโดยที่ไม่กระทบระบบหลักของเซิร์ฟเราจะเน้นเลยนะสังเกตว่าเราจะเน้นเรื่องพวกนี้มากว่าไม่ให้กระทบ ความสมดุลของเกมนะครับ ทุกอย่างจะต้อง อยู่ในพื้นฐานของเกมนะครับผมทุกอย่าง คราวนี้ผมก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับ เรื่อง Mcoin M Point นะฮะ มันคืออะไรนะครับ ฟังก์ชันนี้ไม่มีอยู่แล้วในโลกใบนี้นะครับแต่เรา หยิบขึ้นมาใช้แล้วเพราะเราเห็นความสำคัญของการเล่นทุกครั้งที่ตีเหมือนกับ อันเนี้ย Monster Book เหมือนกันนะครับ ทุกครั้งที่คุณตีเนี่ย มันส่งผลให้คุณ เห็นไหมครับ คุณตีไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ เก็บสะสมให้คุณไปเรื่อยๆนะฮะ เนี่ยถ้าคุณได้ตามประเภทเนี่ยคุณก็จะได้แล้วเห็นไหมครับ status เพิ่มเห็นไหมครับ พูดง่ายๆเราเน้นให้คุณเล่น ในการสะสมการตีมอนการอะไรพวกนี้ แล้ว Mcoin เกี่ยวอะไร มันคือการสะสม monster ครับ เรามาคุยที่บอร์ดนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยมาที่ตลาดหลักทรัพย์มันจะอยู่ในนี้นะครับ ถ้าคนที่เล่นสร้างตัวใหม่เลยเนี่ย ถ้าสร้างตัวใหม่เลยเนี่ย ให้แนะนำมาเปิดนี่ก่อนเปิดบัญชีก่อน ถ้าคุณไม่เปิดบัญชี ระบบมันจะไม่เก็บM Pocket ให้นะครับผม M Point อ่ะ M Point มันจะมา M เป็น M Point ก่อนนะครับ คุณต้องเปิดบัญชีก่อนนะครับเนี่ย คุณสามารถเช็คได้เนี่ยในคู่มือติดประจำตัวเนี่ย ว่า M Point คุณเท่าไหร่
มีอะไรต้องการให้ช่วยหรือเปล่าคะ
เนี่ยข้อมูลส่วนตัว เนี่ย M Pointคุณมีอยู่ 6,000 หมายถึงว่าคุณเนี่ยตี monster ไป 6,000 ตัว 6,000 ตัวเนี่ย 6,000 ตัว ก็คือเป็นแต้มของ M Point ทุกครั้ง ที่คุณตีเนี่ยมีผลหมดมีประโยชน์ทั้งนั้น เมื่อคุณได้ M Point มาแล้วเนี่ย คุณก็มาที่ตลาดหลักทรัพย์ นะครับเปิดบัญชีก่อนนะอย่าลืมนะเล่นครั้งแรกเปิดบัญชีก่อนถ้าไม่เปิดบัญชีมันไม่เก็บให้นะมา เราก็มาดู เนี่ยสิทธิประโยชน์นะครับ ของ VIP ก็ดูมันทำอะไรบ้าง นี่ครับ นี่คือ Mcoin นะครับ จะเอาไว้ซื้อของ หรือไปใช้ ในจุดที่เฉพาะเท่านั้น ต้องหาจากที่นี่เท่านั้นไม่ได้จากที่อื่นนะครับ นะถ้าจำไม่ผิดอาจจะได้จาก วงล้อพรีเมียม ที่สุ่มจากKing Polling ที่อยู่ตามเมืองถ้าได้เป็นถ้าเราได้สุ่มวงล้อเป็นโบนัสพิเศษนะ เนี่ย ถ้าเป็นคนปกติเนี่ยจะได้ดอกเบี้ยเท่านี้ ถ้าเป็นVIP จะดอกเบี้ยเท่านี้นะครับ ดอกเบี้ยคืออะไรงงยิ่งพูดยิ่งงงถ้าคนไม่รู้เรื่องนี้จะยิ่งงงเข้าใจผมเข้าใจจุดนี้นะฮะ ก็คือถ้าผู้เล่นปกติเนี่ย เวลาคุณจะแลกเนี่ย เข้าไปที่ข้อมูลบัญชีส่วนตัวก่อน มันจะบอกเลยว่า M point เนี่ย monster ที่เราตีทั้งหมดเนี่ยมี 6,000 กว่าตัวเมื่อกี้ นะครับ M Pocket หมายถึงคุณได้เอา M Point เนี่ยมาแลกเป็น M Pocket คือเป็นเงินที่อยู่ ในตลาดหลักทรัพย์ นี่คือเงินของคุณที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์จำไว้แค่นี้เลย M Point เนี่ย M Pocket เนี่ย M Pocket เนี่ย คือเงินของคุณที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ จะแลกได้มากได้น้อยมันขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์เมื่อกี้ เข้าใจไหมครับ ปกติมันแลกเนี่ยมันจะแลกได้ อ่ะเนี่ยผมขาย M Point เข้าบัญชีเห็นไหม จะเอา M Point เนี่ย 6,000 กว่าอันเนี่ย ขายเข้าบัญชีให้เป็น M Pocket มันจะบอกเลยนะครับว่า VIP จะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ เห็นไหมครับ ได้ 11% คุณแลกเท่าไหร่คูณ 11% ไปเลย มันก็จะได้เยอะขึ้นนึกออกไหมครับนี่คือความสำคัญของดอกเบี้ยเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับ มันจะบอกเลย ถ้าขาย M Point ทั้งหมดเลยนะ 6,000 กว่าอันเนี่ย คุณจะได้ค่าตอบแทนดอกเบี้ย 674 แทนที่มันจะแลกไปแค่1ต่อ1นึกออกไหมครับ มี 6,000 point แลก M Pocket ก็ได้ 6,000 นั่นคือ1ต่อ1ไม่ได้เลย แต่นี่เรามีดอกเบี้ยขึ้นมาให้เพิ่มขึ้นอีก เห็นไหมครับ นี่คือดอกเบี้ย เดี๋ยวเราจะไปพูดถึงว่า ดอกเบี้ยเนี่ยมันมีขึ้นลงได้อีก ถ้ายิ่งขึ้นเยอะเราก็จะยิ่งแลก M Pocket ได้เยอะนึกออกไหมครับ เราจะแลกเท่าไหร่อ่ะ จาก 6,000 เนี่ยเอา 6,000 ผมแลก 1,000 อ่ะ ตี 1,000 ตัวแลก 1,000 เห็นไหมครับ คุณขาย M Point 1,000 คะแนน VIP ได้ดอกเบี้ยเนี่ยได้เพิ่ม อีกตั้ง 110 เห็นไหมครับ รวมแล้วได้ 1,100 คะแนน ขายไหมล่ะ งานซื้อขาย เห็นไหมครับ M Point ลดลงไปแล้ว M Pocket เพิ่มขึ้นไปแล้ว เงินใน ตลาดหลักทรัพย์เรามีอยู่ 3,600 เห็นไหมครับ เราเอาไปทำอะไรล่ะ เอาไปซื้อครับ เอาไปซื้อ นี่เข้าบัญชีส่วนตัวเหมือนเดิม ซื้อ M-Coin ครับ ซื้อ M-Coin ตอนนี้ราคาต่อเหรียญมันอยู่ที่ 11 เห็นไหมครับ 1 เหรียญ ใช้ M Pocket 11 แต้มถูกเรามีตั้ง 3,600 มันบอกเลยซื้อได้ทั้งหมดเนี่ย333 เหรียญเลยนะ เนี่ยเห็นไหมครับ จะซื้อกี่เหรียญล่ะ เห็นไหม อ่ะผมเอา10 เหรียญ เห็นไหม10 เหรียญ ได้ละ10 เหรียญเห็นไหมครับ M Pocket ลดลงเห็นไหมครับ คือเงินในตลาดหลักทรัพย์เราก็ลดลงเพราะโดนหัก เห็นไหมครับ แต่คราวนี้เรามาดูว่า ไอ้ดอกเบี้ย กับราคา M Coin เนี่ยมันมีขึ้นลงได้มันขึ้นลงได้ยังไงนะครับ เนี่ยครับมาดูตรงนี้เลยนะครับ อันดับผู้ถือครองมาอธิบายดูได้เลยเนี่ยครับ นี่ครับ M Point คือคนที่ตี monster สะสมสูงสุด ตี จำให้ดีว่าตีอย่างเดียวไม่เคยมาแลก M Pocket เลยตีอย่างเดียวเลยไม่เคยมาแลกนะครับ สะสมแต่ M Point ที่ตี monster นะครับ ดูอันดับ M Point นะครับที่ตี monster อย่างเดียวเลยยังไม่เคยมาแลกเลย ข้อเสียของมันคือ ยิ่งถือครองมากโดยไม่มาแลก M Pocket เนี่ยตีอย่างเดียวเลยกูไม่มาแลกไม่มาแลกยังไงกูก็ไม่เอามาแลกเป็นเงินที่ตลาดหลักทรัพย์ จะทำให้ราคา M Coin เนี่ย สูงขึ้น ถ้าจะซื้อทีเนี่ยเราจะซื้อราคา M Coin ที่มันแพงขึ้น เพราะมันมีไอ้บางคนเนี่ยในเซิร์ฟเนี่ย คิดดูถ้าเล่นกันหลายคนนึกออกไหมครับแม่งตีอย่างเดียวเลยไม่เคยมาแลกเลย ไม่เคยมาแลก M Pocket เลย ไอ้ราคา M Coin ที่จะต้องซื้อเนี่ยมันจะสูงขึ้นเรื่อยจากเคยซื้อเหรียญหนึ่งใช้ 11 M Pocket มันจะสูงขึ้นไปถึง 200 M Pocket ต่อ1เหรียญนึกออกไหมครับ แต่ข้อดีของมันก็มี ยิ่งสะสม M Pocket เยอะๆเนี่ยตีมอนเยอะๆโดยไม่มาแลกนะตีเยอะๆไม่มาแลก ข้อดีของมันคือ จะทำให้ดอกเบี้ยของ M Pocket เนี่ยสูงขึ้น ดอกเบี้ยเวลาเราขาย เราขาย M Point เนี่ยนึกออกไหมครับที่เราพูดถึงเมื่อกี้เราจะได้ดอกเบี้ยมันเยอะมากขึ้น เวลาเราขายทีเราจะได้ ดอกเบี้ยเยอะได้ M Pocket กลับมาเยอะนะเนี่ยมันจะมีข้อดีข้อเสียตรงนี้ที่เราวางโครงสร้างเอาไว้นะครับ เริ่มมองเห็นภาพยังครับ เรามาดูM Point นี่ Night Watch ตัวนี้เลย มึงถือครองเยอะมากเลย ไม่เคยไปแลกเนี่ยตั้ง 5,000 ยังไม่เอาไปแลกเลย ใครเดือดร้อน คนที่จะซื้อ M Coin เดือดร้อน เพราะราคามันสูง มึงไม่ยอมไปขายอ่ะ ไม่ยอมไปขายเข้าตลาดหลักทรัพย์อ่ะ มันก็เลยทำดันมันก็ดันราคาให้ M Coin มันสูงขึ้น เห็นไหมครับ คุณจะต้องไปขายมั่ง ไอคนแต่ก็มีคนที่รอจังหวะเหมือนกันที่ว่า ดีมึงไม่ขายใช่ไหมกูรอ เพราะว่ามันได้ดอกเบี้ยเยอะ ดอกเบี้ยที่จะ ขาย M เนี่ยที่จะได้ M Pocket เนี่ยมันสูง เนี่ย พอเราขาย M Point เนี่ยไอ้ดอกเบี้ยตรงนี้มันจะสูงขึ้น สูงขึ้นสูงสุดถึง 50% เลยนะครับ นี่ก็คือจะมีคนจ้องจังหวะที่ว่ารอก่อนกูรอดอกเบี้ยมันขึ้นก่อน เดี๋ยวกูค่อยปล่อย M Point ตอนนี้ดอกเบี้ยมันอยู่ที่แค่ 11% เองนึกออกไหมครับ รอให้คนไม่ตีเยอะๆตีไปเยอะๆดอกเบี้ยตัวนี้มันจะขึ้น แต่จังหวะนั้นก็คือค่อยเทขายเลยเทขาย พอเทขายปุ๊บเนี่ย ราคา M Coin เนี่ย มันก็จะร่วงลงด้วย เห็นไหมครับ ทุกอย่างมันผูกกันหมดเห็นไหมครับ อ่ะคราวนี้เรามาดู อีกอันหนึ่งนะครับ ผู้ถือครอง M Pocket M Pocket ก็คือเอา M Point เนี่ยมาขายเป็นเงินในตลาดหลักทรัพย์ละ ว่า คนรวยมีใครบ้างที่ขาย M Pocket เนี่ยในตลาดหลักทรัพย์ที่เก็บไว้เนี่ย นะครับ Night Watch รวยมากเลยมึงมีเงินในตลาดหลักทรัพย์ตั้ง 3,500 เนี่ยโอ้โหเนี่ย มึงจะซื้อ M Coin ได้มากมายเลยเนี่ยมากมายมหาศาลเลยเห็นไหมครับ เนี่ย สรุปง่ายๆใจความง่ายก็คือว่าการเล่นทุกการเล่น ส่งผล ต่อตลาดหลักทรัพย์ เห็นไหมครับไม่มีใครทำครับในโลกนี้ เราวางโครงสร้างการเล่นทั้งหมดเอาไว้ ให้มัน เดิน ของมันอัตโนมัตินึกออกไหมครับ แล้วอีกจุดหนึ่งที่จะทำให้ราคามันขึ้นหรือลงได้คือเราไปเล่นปอก9ปอก9เนี่ยมันจะผูกกับตลาดหลักทรัพย์ เพราะมันเป็นที่แหล่งอบายมุขแหล่งระบายเงินนึกออกไหมครับมันจะมีการเสียภาษีมีการอะไรพวกนี้ต่างๆนะครับ นี่ครับ เนี่ยมาดูราคาตลาดวันนี้เห็นไหมครับเนี่ยรายได้จากภาษี รายได้จากร้านพวกนี้ รายจ่ายเซิร์ฟก็คือจ่ายเสียไปเท่าไหร่เสียไปกับไอ้พวกไอ้ป๊อกเก้าเนี่ยไปเท่าไหร่นะครับแล้วได้ภาษีกลับมาเท่าไหร่เห็นไหมครับ M point รวมเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่ M point รวมเนี่ยก็คือ ทุกคนในเซิร์ฟที่ตี monster ทุกคน ตีแล้วเนี่ยรวมทั้งหมดกี่ตัว ตอนนี้ทุกคนในเซิร์ฟเนี่ยตีทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ 6,000 กว่าตัว โดยที่ยังไม่มาแลก M Pocket เลยนะ เนี่ย ดิบๆเลยนะครับ นี่ครับ งบดุลของเซิร์ฟมันติดลบอยู่เห็นไหม เนี่ย ดอกเบี้ยมันเลยได้แค่ 1% ถ้าจะมาขาย เอา M Point มาขายเป็น M Pocket เนี่ยโอ้ได้แค่เปอร์เซ็นต์เดียวนึกออกไหมครับ ราคา M Coin ต่อเหรียญคือ 12 เนี่ย แต่ถ้า VIP จะถูกหน่อยเหลือ 11 อะไรประมาณนี้ ถ้า rate ยิ่งสูง อย่างเช่น มันอยู่เหรียญละ 50 บาท 50 ใช้ 50 M Pocket VIP อาจจะใช้แค่ 45 มันจะลดมาเยอะนะครับ อันนี้มัน ส่วนต่างมันน้อย มันก็จะเห็นลด VIP จะลดมาน้อย คราวนี้ พอเราได้มาแล้วเราเอาไปทำอะไร นะฮะทำอะไร เอามาซื้อของครับ อันดับแรก ของที่ใช้เฉพาะ M Coin ซื้อเท่านั้น นี่ครับ ซื้อสินค้า มันจะบอกเลยแลกด้วยสกุลเงิน M Coin เท่านั้น M Coin ตอนนี้เรามี 619 ซื้ออะไรอ่ะ เห็นไหมครับ เราทำแยกไว้ให้พวกนี้ เนี่ย อ่ะ costume ไม่มี มีที่นี่ครับ อยากได้แลกเลย เห็นไหมครับ นี่ แลกเลย นะครับ นี่ ตลาดเข้าตลาดหลักทรัพย์ก่อนนะครับ มาดู อุปกรณ์สวมใส่นี่น่าจะไม่มี เราจะไม่ได้ใส่ไว้ เบ็ดเตร็ดเนี่ย เห็นไหม ซื้อเหรียญแมวยังได้เลย เอาไป off แมว ราคาแค่1 ต่อ 1เอง เห็นไหมครับ เนี่ยปลด skill premium ไม่ต้องไปทำ quest นี่เลย อันนี้คือเกิดตายเกิด ตายปุ๊บเกิดเลย เกิดตรงนั้นเลย เนี่ยแลกเอาครับ ตีบวกเนี่ยหิน HD มาแลกเอาครับ นี่ ทุกอย่างมันได้จากการที่คุณไปตี monster จากการเล่นทั้งนั้นเห็นหรือยังครับ มันส่งผลหมด เราให้ความสำคัญกับทุกครั้งที่คุณเล่น ไม่เหมือนเซิร์ฟทั่วไปในโลกเลย Ragnarok ที่คุณตีตีไปวันๆแม่งไม่ได้อะไรนะ ไม่ได้อาหารอะไรกลับมาเลยนะ แต่ของเราเห็นจุดเนี้ยว่ามันควรจะ ให้อะไรกลับคืนมากับผู้เล่น ทุกครั้งคุณตีเป็นหนึ่งทีเนี่ยหนึ่ง monster หนึ่งตัวเนี่ยปากเนี่ย มันควรได้อะไรกลับมานึกออกไหมครับ เนี่ยตีบวกได้เลยเนี่ย save ตีติดทันทีเนี่ย แลกครับแลกเลยเนี่ยบิ๊กบงบิ๊กบานฟิลมีให้แลกเห็นไหมครับ แล้วเอามันไปทำอะไรอีก ไป off หินoff หิน เราย้ายแล้วเกือบลืมแล้ว ผมจะไปเมืองไปแผนที่ใหม่ละ
คาพรายินดีต้อนรับค่ะ
ไป Pocket ไอไปพอซิล่า Market อยู่ที่นี่แหละครับ ถ้าคุณจะออฟอะไรสักอย่างเนี่ย ออฟหินเนี่ย เดี๋ยวผมจะออฟไอ้นี่ก็ได้ มันยังไม่ได้ออฟ เห็นไหมครับ มันอยู่ข้างบนนี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิด ผมเอามาไว้ข้างบนนี้ บนสุดนี้เลย ทุกอย่างย้ายมารวมในตลาดหมดนะครับ เห็นไหมครับ นี่ ตรงนี้เลย นี่ นี่ตัวนี้ สมควรหลายคนอาจจะงงทำไมมีเมนูให้เลือก เพราะเราเป็น GM ครับ มันสามารถตั้งค่าได้นะครับ แล้วถ้าคนไม่ใช่ GM มันก็เล่นปกติเนี่ย เห็นไหมครับ มันต้องใช้ M Coin ก่อน แล้วก็เงิน 100,000 เห็นไหมครับ อ่านแค่คำแนะนำก่อนนะ เห็นไหม อ่ะ enchant เลย ชิ้นไหนล่ะ เอาไอ อันนั้นเป็นไงวะ เยอะไรตา PCM Super เห็นไหมครับ NPC ออฟหินตัวเนี้ยมันจะสุ่มนะครับ มันจะสุ่ม รู้สึกว่าเราจะไม่มี เหรียญ เราจะไม่มีเหรียญ เดี๋ยวก่อน ใช่ไหม ใช่ไหม มา10 อันเลย เอาดูซิ อ๋อ ต้องอยู่ในกระเป๋า ถ้ามีชิ้นส่วนอันเดียวกันอยู่ในกระเป๋า เนี่ย พวกนี้มันมีซ้ำอยู่ มันต้องถือ1 ต่อ 1 นึกออกไหมครับ อันนี้เคยออฟไปแล้ว มันเคยเอาออกไว้ก่อน มันต้องถือ1 ต่อ 1 นะครับPCM Super เนี่ย จ่าย100,000มันจะบอกเลยไอเทมนี้นะ ตีบวก 20 เนี่ยยังคงอยู่ ถ้าใส่การ์ดเนี่ยจะโดนถูกถอดออก ถ้ามีออฟแมวเนี่ยยังอยู่นะ แต่ถ้าออฟหินอยู่ถูกทำลาย ถ้าอัปเกรด A B C D ถูกทำลาย ทำไหมล่ะ เอา นี่ครับ ได้ละ Expert โจมตีระยะไกล เห็นไหมครับ มันก็จะบอก แต่ถ้าได้ออฟดีๆนะ ออฟติด top เนี่ย มันจะประกาศโลกเลย ประกาศโลกด้วยครับ โอเค เห็นไหม เนี่ยพวกนี้ออฟทั้งนั้นเลยพวกนี้ทั้งนั้นเห็นไหมครับ เนี่ย ออฟหินอาชีพเห็นไหมครับ เนี่ย ซ็อกเก็ตไม่พอประมาณนี้ครับมันเต็มหมดอัพเต็มหมดละซ็อกเก็ตไม่พอที่จะอัพ เนี่ยอยู่ในนี้หมด มันก็ต้องใช้ Mcoin เห็นไหมครับ นี่คือระบบที่เราวางเอาไว้เห็นไหมครับว่า ถ้าดูตั้งแต่แรกดูตั้งแต่ไอ เครื่องมือ PCM AI Collection ละเห็นไหมครับว่า มันทำให้เราเนี่ย ชีวิตที่โคตรน่าเล่นเลย น่าเล่นขึ้นอีกเยอะเลย ไหนจะเจอ AI Auto Attack โอ้โห อะไรมันจะน่าเล่นขนาดนี้อะไรมันจะง่ายง่ายขนาดนี้ช่วยเราทุกอย่าง ปล่อยบอร์ดไม่มีตายไม่ต้องเลือกอะไรมากมายโอ้โหแบบ ทุกอย่างมันง่ายหมดนะครับ นะครับ เนี่ย Pcmedias Guide อยากรู้อะไรก็มาถามมันมาดูมันนะครับเนี่ย
มีอะไรต้องการให้ช่วยหรือเปล่าคะ
มันดูข้อมูลส่วนตัว มีรางวัลผู้แนะนำมันมีหลายอย่างที่เราสร้างไว้มากมายมหาศาลมากถูกไหมครับ ในระบบการเล่น เนี่ย มีทุกอย่างบริจาคเซิร์ฟ เติมเงินเข้ามา แล้วก็เอาแต้ม donate point ไปแลกได้โอ้มันเยอะแยะมากที่เราทำนะครับ เนี่ย คือพูดไปเยอะเดี๋ยวมันมีคนอิจฉาเอาเราไปด่าอีกครับมันอิจฉาเรามากมันเอาชนะเราไม่ได้อะ คุณจะเห็นนะมันมีกลุ่มคนบางคนเอาเราไปด่าว่าเอาเนี่ยไอ้นี่ไอ้ PCM รู้แม่งเลวแม่งนู่นนี่นั่นนะฮะคุณลองมาดูนี่คลิปที่3คลิปเนี้ยที่เราสร้างมาไปดูว่าที่ไหนมีไหมนะฮะ เอาแค่นั้นก่อน ก็ผู้อิจฉาเนี่ยมันก็เอาโจมตีเราไปเรื่อยนะครับมันอิจฉามันทำอะไรไม่ได้มันร้อนรนไปหมดมันดิ้นไอ้เห็นแล้วมันกัดฟันมัน ทำอะไรไม่ได้ไงมันเลยต้องเอาเราไปด่ามันเป็นปกติของปุถุชนนะครับเวลาอิจฉาใครมันก็ต้องทำอย่างนี้แหละนะฮะ แล้วก็อยากให้ใช้สติในการแยกแยะดูด้วยเวลาใครเอาเราไปด่าเนี่ยก็มาดู เป็นกลางหน่อยว่ามันจริงไม่จริงเห็นไหมครับว่าเนี่ยเราทำอดหลับอดนอนทำมาขนาดไหนนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับเผื่อจะมีคลิปต่อไปที่จะสรุปการเล่น ให้เลยนะครับว่าจากที่เคยอัปเดตย่อยๆมาเราอาจจะมาสรุปเป็นก้อนให้อย่างนี้นะครับผมยังไงก็ฝากตามคลิปต่อไปด้วยครับขอบคุณครับ